สวัสดีค่ะอาจารย์ครับ ขออนุญาตรายงานช่องรองนายกครับ วันนี้ก็ออกหมายคำคือเก่าครับ ออกมาหอดหมายก็เกือบบ่าย บ่ายสองครับผม แต่อาจารย์สมพรใส่อยู่ทางพูนครับ คุณพ่อผู้ใหญ่ติดธุระกลับไปก่อนครับ ผมติดภารกิจเดี๋ยวออกมาบ่าย จะใส่ไว้ เจ้า นกเก่าอยู่ครับเป็นนกเก่าพึ่งนำเขามา เก่าข้าเจ้ามาใหม่ผม ชื่อว่า เจ้าเพชรตะขอนะครับปากปากที่เป็นตะขออัน ตะขอเลยครับตะขององอครับผม เป็นนกไม้พึ่งนำเขา ขออนุญาตอาจารย์ครับ ย้อนแสงบ่น้อครับย้อน นี่ครับ ใส่ไปต้นนี่ครับผม เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับมันอาจจะย้อนแสงครับผม แต่ที่แน่ๆบินตับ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 แล้วอยู่ปลายพะเนียดเป็นพะเนียด ค้อนบนครับอาจารย์ มาผิดทางหรือมาไปทางไหนเนาะบาทเนี่ยเนาะเอา ไปว่ากันครับอาจารย์ยานลมครับผม นี่ครับอาจารย์ครับใส่ตั้มๆครับ หนึ่งสองสามเมตรสี่เมตรครับผม ตั้มๆอ๋อครับคันเสยครับ แต่ว่านกติดอยู่ข้างล่างครับ เป็นพะเนียดค้อนบนนะพอดี ท่านอาจารย์สมพรเพิ่น สารด่างพะเนียดให้ครับสารย่านๆไปเลยครับ ตกมาอยู่ข้างล่างครับพอตอนนี้ครับเดี๋ยวนี้ นี่ครับฝากไม้นะครับนะนะครับ นะครับดินบบับเย็น นี่ครับดำๆนี่ครับ ตกมาอยู่ข้างล่างนี่ครับ เอาเดี๋ยวผมเสียวลงมาเบิ้งข้างล่างครับอาจารย์เบิ้งน้ำกันครับ ครับอาจารย์ครับเอาลง เอาลงมาแล้วครับ นี่ครับ ย้อนตักตอนบ่ เศร้าแหบแหบ นี่ครับเจ้าเพชรตะขอครับเป็นนกปากปาก ปากคือตะขอสร้างนี่ครับงอๆลงมาครับ เซียนรีบเพิ่นแบงปั่นมาครับนี่ครับปากงอๆครับอาจารย์ มาเลยเด้อเซียนรีบ เจ้าเพชรตะขอครับผม ด้วยความเคารพครับอาจารย์ครับ นี่ครับ แดดนะครับ ใส่กระบอกสูงกว่าครับ ให้ดีนับหลายให้เบิ่งแหน่ ให้ส้มแหน่ ประมาณนี้แหละครับ อาจารย์ นะครับ เจ้าเพชรตะขอจัดให้ครับ ด้วยความเคารพรักทุกท่านทุกชมรมครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปซ้ำนี้ครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งครับ พบกันในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ